สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็ กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Find the Bacon Girl นั่นเอง หรือว่าการหาเบคอนที่เป็นผู้หญิง <laughs> ทุกคนอาจตกใจว่ามีเบคอนผู้หญิงด้วยเหรอคะ มีค่ะน้องมิวก็ตกใจนะตอนเจอ อุ้ยทำไมน้องมิวค้างอะไรเนี่ย ปุ่มอะไร อันนี้เป็นเบคอน อันนี้เป็นท่าทาง อ๋อ speed ไม่ใช่ท่าทางทุกคน อันนี้นะคะเป็นเบคอนทั้งหมด 170 ตัวนะคะ นี่ อึ๊บโอ้โห นี่น้องมิวก็วิ่งเร็วเกิน ทุกคนมันอ่านว่า speed นะคะ อันนี้มันต้องเจออะไรสักอย่าง อันนี้ก็ยังไม่ได้ อุ้ย เก็บอันนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ไข่นะคะ เฮ้ย เจอตัวที่สองแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นคนพักแบบใสค่ะ น่ากลัวนะ อุ๊ย อ๋อหินนึกว่าอะไร อ้าวเบคอนคนนี้น่ารักตะมุตะมิเฮ้ นี่เลย อุ๊ย เฮ้ย วูฟตัวนี้นะคะ มันมีใน Stickman มีนะคะ วูฟเหมือนกันเลย ซึ่งน้องมิวงงมาหลายอันแล้วค่ะ ทุกคนหรือว่าเจอไข่แล้วใช่ไหมคะ มันต้องมีอะไรผิดปกติถ้ามีไข่นี่ไง เคลมไข่ได้แล้วค่ะ ซึ่งน้องชื่อว่าอะไรมาดูกัน ไม่เห็นนะทุกคนเนี่ย ถ้า5อันก็เป็นโอ้เราจะได้รับข้างบนค่ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือแบบเราเจอไปแล้วเราซ้ำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยทุกคน เฮ้ย ทุกคนคือ แบบการตายคือเขาดีมากเลย แบบมันแบบหลับตาไงทุกคน เป็นมุมกับการแบบหลับตานะคะ speed แล้วน้องมิวก็จะ speed นี่มันก็ speed ไปปะทุน โอ้โห ทึบ ทึบทึบ มาดูกัน อุ้ย ได้เป็นอะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน อุ้ย bird เอ้ย Bacon Girl นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเอานี้อึ๊บ นี่ไง อ๋อ น่าจะได้แล้วนะคะ อุ้ย หนูมาทำอะไรตรงนี้ อุ้ย เบคอนเราร้องไห้ น่าสงสาร อุ้ย จะไข่แบบ เนี้ยทุกคน เนี่ย อุ้ย อ๋อ เหมือนกัน ข้างในตรงนี้ไม่มี เบคอน อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว น้องมิวลงไปข้างล่างจะพาไปดูอะไรนะคะ อุ้ย ได้ไหมวัวเบคอนอ่ะ นี่ นี่เบคอนเหลืองค่ะ <laughs> เอ้ยใช่ egg bacon girl หรือว่าเป็นไข่เบคอนผู้หญิงนะคะ นี่เลยอุ้ย camping นะคะ เขาก็จะมีอารมณ์เหมือนกันหมายถึงว่าการหาก็ที่เดียวกันเด๊ะเลยนะคะ อุ้ยอย่าอุ้ยได้ทุกคนเนี่ย <laughs> หยอกเล่น นี่เลยทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ฮึบเอ้าทำไมเก็บไม่ได้ล่ะ น่าจะเก็บไปแล้วนะคะ อุ้ยไข่ใบที่3ทุกคนเห็นไหม เฮ้นี่ทุกคนใบที่เสริมนี่แก ทุกคนนะซึ่งอยากได้อ่ะ แล้วก็คืออยากได้แบบรัวๆเลย นะคะ ถ้าใครมีวิธีก็สามารถมาบอกกันได้นะคะ อันนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงนะตอนขึ้นบันได เฮ้ยได้แล้วนะคะ นี่ เรามิ้วไปดีกว่า ตายแล้วแล้วเราจะมาเกิดที่ไหน อุ้ยจุดเกิดทุกคน มาเกิดจุดเกิดแล้วทำยังไงล่ะคะ ไปที่ จุด save สิคะ <laughs> นี่เลยทุกคนชึบ เนี่ยวูฟเนี่ยทุกอะไรอะ The Dog อะไรไม่รู้นะคะคืออุ้ย เดี๋ยวไข่ใบที่สี่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาไต่บันไดนะคะ อ๋อสำหรับเราตกไงทุกคน นี่ Milk Bacon Girl ก็คือนมเบคอนนะคะ อุ้ยอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะคะถ้วยกาแฟ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ที่นี้ยังไม่ได้ดูเลย อุ้ยมีจริงๆด้วยค่ะ นี่ พึบ นี่เลยทุกคน Corn Bacon Girl ก็เหมือนเป็นคล้ายๆว่าเป็นไอเม็ดข้าวสารนะทุกคน เฮ้ยในนี้เข้าไปได้เปล่า ได้แบบมาพรางตัว เล่นซ่อนแอบในแบบนี้นะคะ ดีนะทุกคนนะ นี่อุ้ยเบคอนตัวนี้ Nose Bacon Girl ก็เหมือนว่ายังไงเบคอนอยู่ตัวเดียวอ่ะ ทุกคนบอกไม่ถูก พึบ อันนี้อะไรอ่ะ เอาไม่ได้นะคะ อุ้ยเอาได้ เป็นเบคอนเหรอ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ตัวเล็กอยู่ได้ นี่เลยทุกคน แต่เดี๋ยวลืมดู jump scare ไปเลย ทุกคนหรือที่มันทำให้เราตกใจนะคะ มีคล้ายๆกันเลยอ่ะทุกคน ที่ทำให้เราตกใจมีไหมอุ้ยอันนี้เป็นคนอะไรอ่ะ มันแบบ ต้องส่งตัวต้องสงสัยไงทุกคน นี่นะคะ ก็มี แบบร้อนๆแหละ อันนี้เขาก็ใส่แว่นเต้นอยู่นะคะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเดินทะลุได้แล้วมีไหม ไม่มี ก็ ทุกคนก็ลองตามเพื่อนบางคนไปก็ได้นะคะ เผื่อจะเจอเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ พึบอันนี้เบคอนอะไรอ๋อ อะไรอ่ะอ่านไม่ทันทุกคน อันนี้ snowman bacon girl ก็คือว่าเป็น snowman ที่เป็นเบคอนผู้หญิงนะคะ นี่เลยทุกคน นี่อุ้ยหนาวหนาวหนาว นี่ทุกคนปึ้งเฮ้ยตัวนี้มาอยู่แบบนี้คือมันไม่หนาวเหรอ นี่ทุกคนปึ๊บกลับมานะคะ นี่เลยฮึบ ทึบทึบอะไรเพื่อนไปยืนอะไรกันตรงนั้น นี่เลยนะทุกคนเบคอนเกาะกองซ้ายก็เจอไปแล้ว ถังในนี้น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย กล่องแล้ว กล่องยาพาราทุกคน ฮึบ เฮ้ยได้แล้วยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวงงนะทุกคนนะ โอ้โห เดี๋ยวน้องมิวนะคะก็จะมาไต่ตรงนี้ นี่ ไต่ไปเลย นี่เราก็จะมาเจอตรงนี้ ที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เราไม่เห็น นะทุกคนนะ นี่เลยทุกคนแล้วก็อุ๊ยเจอใบที่5ค่ะยูฮู ทุกคนใบที่5เจออะไรรู้ไหม ปึ้ง เย้ Kitchen Bacon Girl หรือ ไอแม่ไก่เบคอนนะคะเบคอนอะไรเบคอน เฮ้ยเบคอนโดดเรียนเหรอคะ เปล่าค่ะเปล่าหนูแค่แอบครูมากินขนมค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะมาหาในห้องเรียนกัน นี่เป็นอันนี้เป็นครูสอนนะคะอุ้ยแล้วก็อะไรอ่ะอุ้ยเนิร์ดเบคอนหรือว่าเป็นแบบนักเรียนเบคอนนะคะ อะไร Find the key on the map หมายถึงยังไงอ่ะ เนี่ยทุกคน Find the key on the map หมายถึงว่าเราต้องหากุญแจมาเปิด แผนที่เหรอ map แปลว่าแผนที่ได้นะคะ แปลได้หลายอย่างนะ เอ๊แต่อยากได้ไข่ใบที่6ต้องทำยังไงแน่ อย่ามาแย่งหนูเลยค่ะมันคือไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ภาคตลกไหมคะทุกคน ตลกไม่ตลกบอกมาด้วยนะ นี่ เฮ้ยจะไม่แย่งหนูทำไมอ่ะ หนูเป็นเจ้าของนะ อ้าวไปไม่ได้ทุกคน มันต้องมีทางไปสิ จะไปแบบนี้ไม่ได้เอาแล้วทำไงล่ะคะกลับสิคะทุกคนโอ้โห เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรกันไหมคะ นี่ สายลุงเบคอนนะคะ ถ้าตกไปจะเป็นอะไรอ่ะไม่อยากลงไป เผื่อมันเป็นแบบว่า ไอ้ อะไรนะ ไอ้ อะไรนะทุกคน ไอ้ อะไรนะ jump scare นึกอยู่ตั้งนานฮะนี่เบคอนเสียใจหรือเบคอน ร้องไห้นั่นเองนะคะ นี่เลยทุกคนทึบนี่ มีหลายอย่างเลยนี่เลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นหลังข้างหลังบ้านนะคะ นี่เลยทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนจะถามว่าถ้าน้องมิวอัดเกมแล้วเอาหูฟังออกจากหูมัน เจ็บไหมคะเจ็บค่ะเพราะว่าบางทีมันทับหูเราไงทุกคน คือน้องมิวก็เจ็บนะฟิตเบคอนปลามันจะ ไอ้อะไรนะเกิร์ลเบคอน ก็คือเหมือนกับว่า ยังไงทุกคนเป็นคนตกปลานะคะ ฮึบเอ้ยเดี๋ยวเราต้องลดความเร็วซะแล้วหรือลดความอ้วนนั่นเอง นี่เลยทุกคนฮึบโอ้โหถึงสักที นี่อุ้ยตำรวจทำไมมาอยู่บนเรือล่ะคะ อุ้ยทุกคน เดี๋ยว <laughs> ตายเพิ่งตายค่ะทุกคน งงมาก ฮึบ ฮึบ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  อุ้ยนี่เลยทุกคนเฮ้ยคือเจอรัวๆเลยนะ เฮ้ย เจอขาเบคอนด้วย นี่ไข่ใบที่6นะคะ นี่เลยทุกคนอุ้ย นี่บีบีเบคอนอุ้ยน่ารักอะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ก็มาที่นี่เลย ในนี้ไม่มีอะไรแปลกๆแล้วในนี้ล่ะ อุ้ยเบคอนซื้อของนะคะ นี่เบคอนแบบ ใส่แมสด้วยนะทุกคนใส่แมสด้วย อุ้ย ทึบ เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนนะคะทุกคนนะมันเล่นได้จริงไหมไม่ได้จริงค่ะ มันหลอกลวงทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะพานี่ไง เป็นคนขายอะไรประมาณนี้นะคะ เมคอัพ อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เข้าทางนี้ค่ะ นี่ อ๋อ มีหมูปิกกี้ด้วย นี่ แล้วก็นี่เลย เฮ้ย น่ารักทุกคน ชื่อ คือน่ารัก อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ คือบางอันก็อ่านไม่ออกนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> น้องมิวก็อ่านไม่ออกเป็นบางอันนะ <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อน จึง ฮึบ นี่เลยนะคะทุกคน ทึบ เอ๊ะ ไม่มีอะไรจะให้เข้าแล้วอ่ะทุกคน ทึบนี่กระโดดลงมา นี่ อุ้ยไม่เอาอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปปล้นก็จะนั่นแหละ <laughs> โอ้ย <laughs> นี่เลยทุกคน ชึบชึบ ฮึบ นี่ ทุกคน ถ้าเจอเบคอนหันหลังใส่ หรือแบบเขาแบบ ไม่หันหน้ามาหาเราอย่างเงี้ย อย่าไปใกล้มันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น jump scare เบคอนค่ะ <laughs> ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ แฮ่ แฮ่ บ๊ายบาย